สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่หมอ doctorcar คนเดิมครับนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นเจ้าของรถท่านอาจจะบอกช่างเขาได้นะครับ ที่เรื่องของน็อตล้อนี่นะครับน็อตล้อเป็นแบบนี้ครับนะครับน็อตล้อและก็ใช้ปืนลมยิงนะครับโดยใช้ปืนลมเนี่ยมันจะทำให้เกลียวน็อตที่เป็นเกลียวมิลเกลียวละเอียดพวกนี้นะครับเกลียวยืดได้หรือว่าถ้าเป็นล้อหลังนั้นถ้ามีฝักเบรกหรือดัมเบรกหลังนะฮะอยู่ด้วยใช้คู่กับตัวดิสเบรกนะครับด้านหลังนะฮะมันจะยาวไปทิ่มโดนในเรื่องของตัวเบรกมือเลยนี่แหละครับที่เวลาวิ่งแล้วมีเสียงดังแก๊ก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 นะฮะพี่หมอพยายามที่จะรณรงค์ไม่ให้ใช้ปืนลมนะฮะปืนลมนั้นก็ต้องบอกว่ายิงแบบทะลุทะลวงนะครับใช้กับน็อตที่เป็นใหญ่ๆได้ครับพวกเบอร์สิบเก้าแต่ถ้าเป็นพวกเบอร์สิบเจ็ดนะฮะพวกนี้โอกาสที่จะน็อตยืดนั้นมีเยอะครับเนี่ยฮะ ในการใช้ก็คือ ใช้ใช้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าด้ามขันปอนนะครับด้ามขันปอนจะดีที่สุดแล้วก็มีบล็อกนะครับมีบล็อกล้อนะฮะมีบล็อกที่ถอดน็อตล้อนะครับตรงนี้ นี่นะฮะ ใช้ด้ามขันปอนแต่ อย่างนี้มีบล็อกนะฮะแล้วก็มีด้ามขันปอนนี่ก็ถือว่าอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเป็นช่างฝึกงานนะครับหรือว่าไม่ค่อยรู้เรื่องช่างเลยนะฮะเวลาที่ใช้บล็อกกับใช้ด้ามขันปอนเข้าไปนะฮะใส่เข้าไปปุ๊บท่านเห็นไหมฮะมันจะโดนกับตัวรถ นี่นะฮะ มาโดนกับตัวรถนะฮะมันก็อาจจะมีการกดลงไปแล้วทำให้สีนั้น ของทำให้สีรถลูกค้าเป็นรอยได้นะครับตรงนี้ เราอาจจะต้องให้ช่างเขาใส่ ด้ามต่อสั้นนะครับนี่คือด้ามต่อสั้นอย่างนี้ครับนะฮะใส่เข้าไปปุ๊บอ่ะยัดเข้าไปนะฮะ ปุ๊บ นี่นะฮะ นะครับ ไม่โดนแล้วฮะ นะฮะเวลาขันก็จับกด กึกเห็นไหมครับ กึกแค่นั้นเองครับขันนะครับควรขันตรงข้ามกันนะครับนะฮะให้ขันตรงข้ามกันนะครับ นะฮะให้ขันตรงข้ามกันนะครับแบบนี้ครับ นะฮะอย่าไปขันเรียงแบบนี้นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าไปไม่เต็มหน้านะฮะล้อแม็กจะเข้าไม่เต็มหน้านี่นะครับ การที่ท่านจะขันล้อนะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถก็ขอช่างเขาครับบอกว่าขอเป็นด้ามขันปอนนะครับแล้วก็ตั้งปอนแล้วแต่ว่าน็อตนั้น เบอร์ขนาดไหนนะฮะใช้ตั้งปอนเอาจะได้มาตรฐานนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับก็อย่าใช้ปืนลมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าปืนลมนั้นอ่อนนะฮะแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับในเรื่องของการที่เราอัด speed เข้าไปนะครับตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับนะฮะแต่ถ้าไม่จำเป็นก็พยายามอย่าใช้ดีที่สุดนะครับใช้เป็นด้ามขันปอนดีกว่านะครับ